สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องอึ่งน้อยร้อยลีลาครับ มื้อนี้พามาเบิงบักบวบในสวนนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ กะ ช่วงนี้กำลังมีหมากหลายนะครับ เอาเก็บไป ผัดยามแลงนะครับ ก็เฮ็ดได้หลายเมนูนะครับ ทั้งต้มทั้งผัดทั้งทอดนะครับ แล้วแต่ ผู้ใดอยากเมนูใดนะครับ การปลูกบักบวบนะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดข้างมันนะครับเฮ็ดข้างมัน เพราะว่าบักบวบนี่เป็นพืชชนิดที่ว่า ต้องอาศัย เลื่อยไปนะครับยอดก็สิไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันบ่มีข้างนะครับมันก็เลื่อยไปในดินบ่ได้นะครับ มันก็จะ อาศัย ข้างไม้นี่ล่ะ เลื่อยไปเรื่อยๆนะครับ มันจังสิมีหน่วยหลายดกเด้อพี่น้อง คน พืชผักสวนครัวครับปลอดสารพิษ บ่ได้ฉีดยาอหย่างจักอย่างนะครับพุ่น โอ้ยหน่วยเป็นตะฮักฮะตุปูติปีอยู่ หลายคักครับ เก็บไป ไว้ผัดมื้อแลงครับผัดใส่ไข่ก็คือสิแซ่บนะครับ เพราะว่า มันก็สิออกหวานๆนะครับผู้เฒ่าเด็กเล็กเด็กน้อยก็กินได้นะมันเคี้ยวง่าย นี่โอ้ยเบิ่ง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 หน่วยนี่พี่น้อง โอ้ย ยาวขึ้นมาอีกจักหน่อย แต่ว่าก็ถ้าไว้เอาไว้ให้มันแก่นะครับ เอาไว้ให้มันแก่มันก็สิบ่แซ่บ เอาไปเฮ็ดอาหารนี่หยังมันก็ จะมีเสียดหลายนะครับ เฮาก็ต้องเก็บตั้งแต่ช่วงมัน ไว้กลางๆนะครับมันจังสิแซ่บ การออกดอกผสมพันธุ์มันกันนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าดอกนี่เพิ่นมีหลายนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้อง เด็ดออกนะครับผสมพันธุ์ให้เพิ่น มันจังสิติดหมากหลายหลายนะครับ ปุ่นข้างบนมีแต่ดอกนะครับ สวนเกษตรพอเพียงนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับเอาไว้กิน อยากกินอีหยังมื้อใดนะครับก็มาเลือกเอานะครับ อุ้ย หน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะครับโอ้ ใส่ละ อุ้ยนี่ หน่วยกำลังพอดีพอดีนะครับ ส่วนมากก็ ก็จะเก็บแบบพอดีพอดีนะครับ โค้งโค้งนี่ก็เป็นโค้งไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่แน่ไม้ อ่า ยูคาเศษนะครับเฮาก็จะ หาแต่ ไม้ที่เศษเหลือนะครับมาเฮ็ด เพราะว่า มันก็ใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าใส่ครั้งเดียวแล้วตัวนี้มันก็จะผุไปเลยนะครับ มันก็จะเอามาใส่อีกบ่ได้ นี่ครับ ปลอดสารดีๆเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ ใส่ฝุ่น ขี้งัวบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่าผลผลิตนี่ออกมาได้ อ่า สมบูรณ์พอสมควรนะครับ โอ้ย แต่ว่าก็ ถ้ากินสดๆก็แซ่บเลยพี่น้อง นี่ลองเบิ่งนะฮะ อืมเงา ผมว่า รสชาติใช้ได้ครับ โอ้ แซ่บๆพี่น้อง บ่ต้องหาหยังดอกครับย่างกินนี่ก็อิ่มแล้ว โอ้ แซ่บๆพี่น้อง